Let's ENVI Let's talk
และนี่คือ ENVI All Around Podcast กับเรื่องราวสิ่งแวดล้อมรอบตัวคุณ สวัสดีครับ เจดครับ
สวัสดีค่ะ ไนท์ค่ะ พวกเราจากฝ่ายสิ่งแวดล้อมโครงการการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.มากับรายการ Let's ENVI ในรูปแบบพอดแคสต์ จะมาชวนทุกคนเพลิดเพลินไปกับเรื่องราวด้านสิ่งแวดล้อมเช่นเคย
และวันนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงตัวการสำคัญที่มีผลกระทบกับสิ่งแวดล้อม ภาวะโลกรวน หรือการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่แปรปรวน ที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันแน่ๆนะครับ นั่นก็คือก๊าซเรือนกระจกนั่นเอง
ใช่แล้วล่ะค่ะ แล้วก๊าซเรือนกระจกนะคะ จะเกี่ยวข้องกับทุกคนยังไง แบบไหน หรือว่าจะมีวิธีอะไรที่เราจะช่วยกันลดก๊าซเรือนกระจกได้บ้าง วันนี้พวกเราก็มีวิธีเหล่านั้นมาฝากกันค่ะ ก๊าซเรือนกระจกนะคะ ก็มีทั้งเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และเกิดขึ้นจากกิจกรรมต่างๆในชีวิตประจำวันของพวกเราทุกคนค่ะ จากการใช้พลังงาน การเดินทาง แม้กระทั่งการทานอาหารเนี่ย ก็สามารถปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้เช่นกันค่ะแล้วส่วนที่เกิดจากพวกเราทุกคนนี่แหละค่ะ ที่สร้างผลกระทบต่อโลกมากๆเลย ซึ่งกิจกรรมแต่ละอย่างนั้นจะปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้ยังไง พวกเราก็จะนำมาเล่าให้ฟังกันไปทีละข้อทีละตัวเลยค่ะ
มาเริ่มจากตัวแรกกันเลยนะครับ นั่นก็คือก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ สิ่งที่ทำให้เกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้นั้น ก็คือการเผาต่างๆนะครับ อย่างเช่นการเผาไหม้ของเชื้อเพลิงฟอสซิล การเผาขยะ การเผาป่า รวมถึงการตัดไม้ทำลายป่า ก็ทำให้เกิดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้เช่นกันนะครับ ตัวถัดมาที่จะพูดถึงก็คือก๊าซมีเทนนะครับ ส่วนใหญ่แล้วจะเกิดจากการย่อยสลายสารอินทรีย์ด้วยแบคทีเรียชนิดไม่อาศัยออกซิเจนนะครับ อย่างเช่นการย่อยสลายมูลสัตว์ หรือว่าการย่อยสลายซากสิ่งมีชีวิตต่างๆนั่นเองนะครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นมูลสัตว์ที่ออกมาจากวัว จากควายเนี่ย ก็ปล่อยก๊าซมีเทนเช่นกันใช่ไหมคะพี่เจต
ใช่แล้วล่ะครับ หรืออาจจะกล่าวได้อีกนัยหนึ่งก็คือการทำปศุสัตว์นะครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ปล่อยก๊าซมีเทนออกมานั่นเองนะครับ ตัวต่อมานะครับก็คือก๊าซไนตรัสออกไซด์ ชื่อนี้อาจจะไม่ค่อยคุ้นหูเท่าไหร่ แต่ว่าเกี่ยวข้องกับพวกเราอย่างแน่นอนนะครับ ซึ่งก๊าซนี้ได้มาจากอุตสาหกรรมที่ใช้กรดไนตริกในกระบวนการผลิต อย่างเช่น อุตสาหกรรมผลิตเส้นใยไนลอนนะครับ
ซึ่งตัวเส้นใยไนลอนเนี่ยนะคะ ที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีแล้วก็คือ พวกเชือกไนลอนต่างๆนั่นเอง แล้วก็ส่วนที่นำมาทำเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มให้พวกเราทุกคนนั่นแหละค่ะ
ใช่แล้วล่ะครับ นอกจากนี้เนี่ยก๊าซไนตรัสออกไซด์เนี่ยยังได้มาจากอุตสาหกรรมเคมี หรืออุตสาหกรรมพลาสติกบางชนิดด้วยนะครับ และสุดท้ายก็จะเป็นกลุ่มของก๊าซฟลูออริเนตซึ่งจะมี 4 ก๊าซด้วยกันนะครับ ก็คือก๊าซไฮโดรฟลูออโรคาร์บอน ก๊าซเพอร์ฟลูออโรคาร์บอน ก๊าซซัลเฟอร์เฮกซะฟลูออไรด์ และก๊าซไนโตรเจนไตรฟลูออไรด์ ซึ่งก๊าซเหล่านี้ไม่ได้มีอยู่ตามธรรมชาตินะครับ แต่เป็นก๊าซที่มนุษย์เนี่ยสังเคราะห์ขึ้นมา เพื่อใช้ในอุตสาหกรรมการผลิตเครื่องทำความเย็น อย่างเช่นเครื่องปรับอากาศ ตู้เย็น หรือตู้แช่ต่างๆนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่พวกเราก็ใช้กันในชีวิตประจำวันนี้แหละครับ
แน่นอนเลยค่ะ เพราะว่าอากาศอย่างเมืองไทยเมืองร้อนของเรานะคะ ก็คงหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยที่จะต้องใช้สิ่งเหล่านี้นะคะ เป็นเครื่องช่วยอำนวยความสะดวกให้กับเราใช่ไหมล่ะคะ และอย่างที่พี่เจตเนี่ยได้กล่าวไปนะคะ ก๊าซทั้ง7ตัวนั้นเนี่ยก็เกี่ยวข้องกับพวกเราในชีวิตประจำวันมากๆเลยใช่ไหมล่ะคะ ทีนี้เราจะลดก๊าซเรือนกระจกในชีวิตประจำวันของเราได้ยังไงบ้าง ก็อยากให้ทุกคนนะคะ นึกง่ายๆเลยก็คือการใช้ทรัพยากร พลังงาน หรือสิ่งต่างๆค่ะ ให้คุ้มค่าและลดขยะให้ได้มากที่สุดนะคะ จากกิจกรรมที่เราทำในชีวิตประจำวันนี่แหละค่ะ โดยวันนี้นะคะ พวกเราก็จะขอนำมาเล่าให้ฟังกันสัก 3 ข้อค่ะ ที่รับรองได้เลยว่าทุกคนน่ะจะทำตามกันได้อย่างแน่นอนเลย ข้อแรกนะคะ ก็คือการประหยัดค่ะ สิ่งแรกที่เราทุกคนควรประหยัดนะคะ ก็คือไฟค่ะ ก็คือการที่เราเนี่ยไม่ใช้นะคะ ก็ปิดถอดปลั๊กนะคะ หรือว่าเลือกใช้หลอดไฟ LED หรือเครื่องใช้ไฟฟ้าค่ะ ที่ประหยัดพลังงาน ที่มีฉลากเบอร์ 5 นั่นเอง นอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีวิธีการประหยัดไฟอื่นๆอีกค่ะ เช่น การเปิดแอร์ 25 องศาเซลเซียสขึ้นไปนะคะ การเปิดม่านรับแสงจากธรรมชาติค่ะ ต่อมานะคะ ก็คือการประหยัดน้ำนะคะ ด้วยการใช้น้ำให้คุ้มค่าที่สุด ไม่ปล่อยไหลทิ้งไปอย่างเปล่าประโยชน์นะคะ อีกข้อที่เราควรช่วยกันประหยัดนะคะ ก็คือการประหยัดน้ำมันค่ะ อาจจะเป็นการไปทางเดียวกันไปด้วยกันนะคะ หรือว่าการศึกษาเส้นทางและวางแผนการเดินทางให้ดีก่อนการออกเดินทางเนี่ย ก็อาจจะช่วยให้เราเนี่ยสามารถประหยัดได้ทั้งน้ำมันทั้งเวลาเลยค่ะ
ใช่แล้วล่ะครับและอย่างที่ไนท์กล่าวมานะครับทั้งการประหยัดไฟการประหยัดน้ำและการประหยัดน้ำมันเนี่ยนอกจากจะช่วยลดก๊าซเรือนกระจกได้แล้วยังเป็นการประหยัดเงินในกระเป๋าได้อีกด้วยนะครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะพี่เจต ข้อต่อมานะคะก็คือการลดละเลี่ยงค่ะ การลดขยะพลาสติกต่างๆนะคะ หันมาใช้ภาชนะที่ใช้ซ้ำได้ พกแก้วน้ำ พกถุงผ้า งดการใช้หลอดพลาสติก งดขอช้อนส้อมพลาสติกโดยไม่จำเป็นนะคะ ทานอาหารให้หมดลดขยะอาหารนะคะ ถ้าไม่ชอบอะไร ไม่กินอะไร ไม่ทานอะไรนะคะก็ให้แจ้งทางร้านไม่ให้ใส่ลงไปนะคะ ก็จะช่วยเลี่ยงการเหลือทิ้งของขยะอาหารได้อีกด้วยค่ะ และที่สำคัญนะคะ พวกเราทุกคนก็ควรที่จะแยกขยะกันด้วยค่ะ เพื่อช่วยให้ขยะนะคะ ได้ถูกจัดการอย่างเหมาะสม สามารถนำกลับไปใช้ใหม่ หรือนำไปรีไซเคิลได้ต่อไปนั่นเองค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ ก็คือการช่วยกันเพิ่มพื้นที่สีเขียวค่ะ อย่างที่พวกเรานะคะ ได้พูดกันไปแล้วถึงความสำคัญของพื้นที่สีเขียวนะคะ พื้นที่สีเขียวเนี่ยเป็นส่วนสำคัญที่ช่วยดูดซับก๊าซเรือนกระจกให้กับโลกของเราเลย นอกจากนี้เนี่ยต้นไม้ก็ยังช่วยเรื่องของความสวยงาม ความร่มรื่น และช่วยเพิ่มอากาศดีๆให้กับบ้านของเราได้อีกด้วยนะคะ โดยทุกคนนะคะก็สามารถเลือกชนิดให้เหมาะสมกับพื้นที่และความชอบของแต่ละคนได้เลยค่ะ
จากทั้ง 3 วิธีที่นายได้เล่ามานะครับ ก็คือการประหยัด การลดละเลี่ยง และการช่วยกันเพิ่มพื้นที่สีเขียวนะครับ ก็เป็นวิธีที่ทำได้ง่ายๆในชีวิตประจำวันของทุกคนเลยนะครับ อย่างที่ทุกคนรู้กันอยู่แล้วนะครับ ว่าก๊าซเรือนกระจกเนี่ยส่งผลกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศของโลกเรามากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีที่เราจะช่วยโลกของเราได้ ก็คือการช่วยกันลดก๊าซเรือนกระจกนั่นเองล่ะครับ
และนี่ก็คือเรื่องราวด้านสิ่งแวดล้อมทั้งหมดที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ ติดตามเรื่องราวต่อๆไปกันได้บน YouTube ช่องฝ่ายสิ่งแวดล้อมโครงการกฟผ.ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเรา แล้วมาสะสมเรื่องราวด้านสิ่งแวดล้อมไปด้วยกันต่อในครั้งหน้า ขอบคุณสำหรับวันนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ